วันต่อวันด้วยพระคำจากพระธรรมเยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ สิบเอ็ด เยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ สิบเอ็ด กล่าวกับเราว่า พระยาเวห์ตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้า เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้าและในหัวข้อที่จะนำมาแบ่งปันจากพระธรรมเยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ ผมให้หัวข้อว่า แผนงานเพื่อสวัสดิภาพ แผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ในพระธรรมตอนนี้นะครับ เยเรมีย์ได้บันทึกถึงถ้อยคำของพระองค์ที่ได้กล่าวต่อคนอิสราเอลที่ไปเป็นเชลยอยู่ที่บาบิโลน บางคนอาจจะเสียใจ บางคนอาจจะท้อใจกับการไปเป็นเชลยศึกในบาบิโลน แต่พระเจ้าได้ทรงให้คำสัญญา และบอกว่าเมื่อถึงเวลาตามที่พระองค์ได้ทรงกำหนดไว้ พระองค์จะนำเขากลับสู่กลับสู่เยรูซาเล็มอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน ดังนั้นแผนงานหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พระเจ้าทรงสัญญาว่าเป็นแผนงานเพื่อจะนำสวัสดิภาพมายังประชากรของพระองค์ไม่ใช่เพื่อจะทำร้ายคนของพระองค์ เพื่อคนของพระองค์จะเรียนรู้ และจะมีความหวังใจ และพระเจ้าจะให้อนาคตที่ดีกว่าเดิม แก่ประชากรของพระองค์ ตามวันเวลาและแผนการของพระองค์ ดังนั้นหนุนใจเราทั้งหลายด้วยหัวข้อที่บอกว่า แผนงานเพื่อสวัสดิภาพ พระเจ้าทรงมีพระทัยดีเลิศ พระเจ้าทรงปรารถนาเพื่อจะช่วยเราทั้งหลาย เติบโตขึ้นในทางของพระองค์ เพื่อจะมีอนาคตและความหวังใจที่มาจากพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ